กลัวว่าผลลัพธ์ที่ได้จะไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ไม่ตรงปก
ไม่ต้องกลัวนะคะ วันนี้หมอมีวิธีการที่จะทำให้โดนใจที่สุดมาเล่าให้ฟังค่ะ
กลัวว่าผลลัพธ์ที่ได้จะไม่ตรงกับความคาดหวังครับ
อืม
ความคาดหวังของลูกค้าเนี่ยมีผลใหญ่ไหม
ค่ะ จริงๆ อันเนี้ยต้องเป็นการเคลียร์ให้ชัดเจนอ่าว่าเขาอยากได้แบบไหน
ครับ
อย่างเช่นคำว่าอยากแบบสวยแบบธรรมชาติ
อือฮึ
ธรรมชาติของคนไข้กับธรรมชาติของหมออาจจะไม่ตรงกัน
ธรรมชาติลงโทษ ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> ทีทีนี้จะต้องเอาเป็นรูปมาการเป็นการคือเหมือน
<laughs> ครับ
confirm เนาะว่า
ครับ
อ่ะบางคนบอกว่าขอให้โด่งแบบธรรมชาติเนี่ยแต่เราพอเราดูว่าเล็บที่เขาเลือกมาอ้าวอันนี้มันผิดธรรมชาติ
อือฮึ
โด่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็น
อือฮึ
feeling ความรู้สึกอะเราจะต้องอาจจะต้องมายันกันด้วยรูปค่ะแล้วก็
รูปอืม
มาตรวัดเลย เช่น
อือฮึ
ชั้นตาอยากได้ทำธรรมชาติมันอยู่เจ็ดมิลเนาะแต่ว่ารูปที่เลือกมามันเป็นหนึ่งเซนอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
มันก็จะไม่ธรรมชาติ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นก็ทางการแพทย์แล้วบวกกับวิทยาศาสตร์บวกกับศิลปะมันจะต้องเอามา
อือฮึ
บูรณาการค่ะ
อย่างของคุณหมอเนี่ยได้มีการเอาภาพแบบ มาแบบมาเทียบกันไหมว่าแล้วเสร็จแล้วมันได้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อจริงๆรูป before after เนี่ยถึงแม้ว่าคนไข้จะไม่ได้ให้เราในการโปรโมทเนาะคือแต่เราจะต้องทำให้คนไข้ดู
เพื่อยืนยัน
ค่ะ
สิ่งที่เราทำไป
แล้ว แล้วก็ระยะเวลาด้วยเช่นหลังทำทันทีหลังทำหนึ่งเดือนสามเดือนหนึ่งปีอย่างเงี้ยค่ะจะต้องมีการ record ตัวนี้ไว้
และความแม่นยำล่ะครับ อย่างที่เมื่อกี้เราแอบคุยกันนอกรอบคุณหมอใช้คำว่ามันไม่ใช่เป็นการ copy ไม่ใช่เครื่อง copy อ่ะมันไม่ทางแบบเป๊ะๆเงี้ยแล้วเราจะมีเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำยังไง
Copy paste ใช่ค่ะ ใช่จริงๆอันเนี้ยคนไข้ต้องยอมรับในส่วนหนึ่งว่าถ้าเป็นงานศัลยกรรมมันจะเป็นงานที่เป็น handmade เนาะเป็นงาน craft
ครับ
ค่ะแต่มันก็จะมีช่วงว่ามันจะอยู่ประมาณนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อือฮึ
ในทางการแพทย์อ่ะมันจะไม่มีคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
เช่นไม่ติดเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ใช่เขาจะต้องดูแลบวกกับสุขภาพแต่ถ้ามันมีเกิดขึ้นเราต้องรู้ให้เร็วแก้ไขให้ทันมันก็จะไม่ลุกลามอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ได้ฟังอย่างนี้ก็อุ่นใจแต่ก็อย่างที่คุณหมอว่าเนาะมันเป็นเรื่องของความงามเป็นเรื่องของงานศิลปะมันไม่ใช่ copy and paste
ค่ะ
ฉะนั้นทำทุกอย่างก็ทำกับคนที่มีความสามารถเพื่อความอุ่นใจของเราเอง
ใช่แล้วค่ะ
กลับมาพบกับ The Beauty Journal ใน อี พี ถัดไปครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ